อีกซีกหนึ่งไม่แน่ใจว่าเตรียมกันมาหรือว่าวางแผนกันมาหรือเปล่า ทนายความของบอสพอลอีกชุดหนึ่งนะครับ พากลุ่มผู้ขายสินค้าของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป หรือกลุ่มที่สนับสนุนบอสพอลคล้ายๆกับว่าเป็นมวลชนน่ะ ไปร้องเรียนกับนายกรัฐมนตรีเลยนะ นางสาวแพทองธารชินวัตรบอกว่ากระแสสังคมที่เกิดขึ้นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้รู้ไหม ทำให้ผู้ขายสินค้าของบริษัทได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน เพราะกระแสที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้ทำให้ขายของไม่ได้ เห็นไหมก็แสดงว่ามีคนอีกจำนวนหนึ่งเขาได้รับผลกระทบ และก็ต้องการออกมาต่อสู้ขอความเป็นธรรม หนึ่งในตัวแทนผู้ขายกล่าวว่าจากกระแสข่าวและก็การเผยแพร่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ฝ่ายผู้ขายได้รับผลกระทบอย่างหนักมีลูกค้าขอยกเลิกออเดอร์กระทันหันทำให้ไม่สามารถขายได้ ตอนนี้ไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ส่วนตัวเพิ่งเข้ามาช่วงเดือนมิถุนายนกิจการเจริญรุ่งเรืองเติบโตไม่มีผลเสียตนได้ทำงานตามระบบที่บอสบอกมีลูกค้าประจำแต่เมื่อเกิดกระแสสังคมที่โจมตีบริษัททำให้ของขายไม่ได้เบิกสินค้าไม่ได้และอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
วันนี้กระแสข่าวโซเชียลเนาะมันก็จะ ไปทางทิศทางเดียวนะคะว่าเฮ้ยขายไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่อย่าลืมว่าก็ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาขายได้ใช่ค่ะเบื้องต้นเลยนะคะถ้าธุรกิจเนี่ยมันคือการขายของออนไลน์ทั่วไปนะคะการขายของออนไลน์ทั่วไปเลยตั้งแต่เราอยู่มาเนี่ยนะคะไม่มีว่านะคะ ส่งของไม่ทันเพราะบริษัทมีของให้ตลอดไม่มีว่านะคะโอนเงินไม่ตรงตามเวลานะคะทุกวันที่5ปุ๊บบริษัทโอนตรงเป๊ะมากคือตรงไปตรงมามากๆสินค้าซื้อมาขายไปถูกมาตรฐานอย.อย่างที่ข่าวได้ออกไปหมดแล้ว
ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามาทำเมื่อเดือนมิถุนาและกิจการของผมเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาก เติบโตโดยไม่มีผลเสียผมทำงานตามระบบที่บอสบอกไว้ทำอย่างไร มันเป็นกระแสสังคมที่โจมตีพวกผม ซึ่งของไม่สามารถขายได้โพสต์ไม่ได้และเบิกไม่ได้เนื่องจากโดนการตรวจสอบก็ขอความเป็นธรรมด้วยนะครับตอนนี้
ขณะที่ตัวแทนผู้ขายอีกคนหนึ่งนะครับบอกว่าเรื่องดังกล่าวมีทั้งบุคคลที่ขายสินค้าได้และก็ขายไม่ได้คือมันเป็นเรื่องปกติของการขายของออนไลน์ตนก็เป็นบุคคลหนึ่งเมื่อ3 ปีที่แล้วได้เปิดบิล 250,000 บาทตนรู้ว่ากำลังของตนอยู่แค่ไหนซึ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นครูโค้ชแล้วก็พี่เลี้ยงเขาบอกหมดนะว่าการเปิดบิลจะมีแบบไหนอย่างไรเราก็ต้องประเมินตัวเองว่าเราไหวแค่ไหนแต่ตนเมื่อลงทุนไปแล้วไม่ได้รู้สึกกลัวแต่รู้สึกว่าต้องทำด้วยการไปเรียนไปขายซึ่งปัจจุบันก็ยังขายอยู่วันนี้ที่พวกเรามาก็คือเนื่องจากได้รับผลกระทบจากกระแสสังคมเพราะที่ผ่านมาเราขายสินค้าได้ซึ่งเป็นสินค้าที่เรากินเราใช้ไงแล้วก็ไม่อยากให้ไปโจมตีกันไปกันมาแต่อยากให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างหากสินค้าไม่ดีจริงก็คงจะขายไม่ได้นอกจากนี้ขอยืนยันนะครับว่าที่มาในวันนี้ยืนยันนะ ไม่มีใครจ้างนะกล้าสาบานต่อหน้าไฟเลยว่าวันนี้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้มาเพื่ออะไรทั้งนั้นและไม่ต้องการแบ่งแยกกับใครเข้าใจหัวอกผู้เสียหายทุกคนแต่พวกตนก็เสียหายจากกระแสสังคมจึงอยากให้ตรวจสอบบุคคลที่บอกว่าเสียหายเสียหายเรื่องอะไรพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วหรือยังทั้งนี้การขายสินค้าออนไลน์ไม่เคยตายตัวเรื่องของรายได้หากขยันมากก็ได้มากหากขยันน้อยก็ได้น้อยไม่สามารถระบุเป็นตัวเงินได้บางเดือนหากขี้เกียจก็ยังได้หลักพันซึ่งในส่วนของตนขณะนี้ได้ทุนคืนมาหมดแล้วครับ
สินค้าขายที่ไหนไม่เคยเห็นเลย อันนี้ในฐานะผู้บริโภคก่อนนะคะ หนูไม่ได้พาดพิงใคร บางแบรนด์หรือแม้กระทั่งยี่ห้อ หนูเป็นคนชอบทานอาหารเสริมใช่ไหมคะ หนูก็ยังไม่รู้จักของเขาเหมือนกัน หนูก็ยังไม่ไปว่าเขาเลย หรือ ในอดีตที่หนูเคยขายของเขา หนูไปสต็อกมา สต็อกจมก็เคยมี ไม่ใช่ว่าสินค้าเขาไม่ดี แต่หนูแค่ไม่มีศักยภาพในการขายเท่านั้น หนูอยากให้มองในจุดนี้ หนูเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ตั้งใจที่จะขายออนไลน์กับที่นี่มากๆ อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วฟังเราบ้าง หนูรู้ว่าเนี่ยคำที่หนูพูดไป เฮ้ย ใครจ้างมา ใครอะไรมาหรือเปล่า ไม่มี หนูกล้าสาบานต่อหน้าไฟและทุกคนเลยค่ะว่าหนูมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้มาเพื่ออะไรทั้งนั้น แล้วก็ไม่ต้องการแบ่งหรือแก่งแยกกับใครเลย เข้าใจผู้เสียหายทุกคน
เมื่อถามนะครับว่าแล้วมีการหลอกให้ลงทุนหรือว่าบังคับให้ลงทุนเป็นขั้นบันไดหรือไม่ทุกคนต่างตะโกนอย่างพร้อมเพรียงกันเลยนะครับว่าไม่มีใครบังคับมันเป็นการค้าปลีกค้าส่งแล้วก็ dealer ตามที่บอสได้แบ่งปันพร้อมกับตะโกนพร้อมกันอีกครั้งนะครับว่ายังคงเชื่อมั่นในตัวของบอสพอเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีคำพูดคำไหนของบอสที่ไปส่อเสียดเบียดเบียนผู้อื่นมีแต่สอนให้คุณธรรมลองไปดูบรรยากาศช่วงนี้ครับ
ใครเดินบังคับบ้างมีไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
นั่นแหละค่ะคือคำตอบ
ลงทุนเป็นขั้นบันไดมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ขั้นบันไดครับไม่ใช่
ไม่มีขั้นบันไดค่ะค้าปลีกค้าส่ง dealer ตามที่บอสได้แบ่งปันไปเลยค่ะ
ยังเชื่อมั่น
มากค่ะ เพราะตลอดระยะเวลาไม่เคยมีคำพูดไหนของบิ๊กบอสพอที่ไปส่อเสียดเบียดเบียนผู้อื่น ใช่ค่ะมีแต่สอนให้คุณธรรมจริงไหมพวกเรา
คือ
เป๊ะมากเลยนะ
อืม
เป๊ะมากเลยนะโอ้โหนะคือเป๊ะจริงๆนะเวลา คนนำหน้าพูดปุ๊บคนข้างหลังตามอย่างพร้อมเพรียง
ค่ะ
ขณะที่ตัวแทนผู้ขายอีกรายระบุนะครับว่าการลงทุน 250,000 บาทจะให้เหมือนกับการปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกบ้านแล้วรอให้เทวดามาเลี้ยงเทวดาอีกแล้วนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมหากไม่ศึกษาข้อมูลไม่กินไม่ขายขยายส่งต่อแล้วก็ประเมินผลแต่สิ่งที่ผู้คุณทำผิดเงื่อนไขเอาคนมาขยายต่อแต่ไม่คิดที่จะเรียนรู้ไปกับมัน มันมีบทสอนอยู่ไงบอสก็สอนว่าต้องทำอย่างไรบ้างฉะนั้นบุคคลที่มาร้องเรียนเพราะคุณไปทำผิดกฎที่ไม่ยอมกินขายขยายส่งต่อกินขายขยายส่งต่อแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วมาบอกว่าเสียหายการเอาเงินมา 250,000 บาทเทวดาไม่ได้เลี้ยงครับ
ว่าคุณเอาคนมา 250,000 มาคุณมาลงทุน 250,000 นะครับแล้วคุณจะให้เหมือนคุณไปปลูกต้นไม้หรือไปปลูกบ้านเนี่ยคุณจะให้เทวดาเลี้ยงเหรอครับถ้าคุณไม่ศึกษาข้อมูลอ่ะคุณไม่กินขายขยายส่งต่อประเมินผลถูกไหมครับที่คุณทำนะคุณไปทำผิดเงื่อนไข คุณไปทำผิดเงื่อนไขครับคุณไปซื้อมา 250,000 คุณไปซื้อมาเรื่อยๆแล้วคุณก็เอาคนมาต่อแต่คุณไม่คิดจะเลยเรียนรู้กับมันเลยว่าบอสเขาสอนให้คุณทำยังไงมันมีบทสอนอยู่นะครับเพราะนั้นไอ้คนที่ร้องเรียนเนี่ยคุณไปทำผิดกฎ คุณทำผิดกฎแล้วคุณทำไงคุณคิดว่าคุณเอาคนมา 250,000 มาต่อ 8-9 คนแบบนี้แล้วคุณจะให้คุณมีรายได้เหรอคุณไม่สอนเขาคุณไม่กินไม่ใช้ไม่ขยายไม่ส่งต่อไม่สรุปคุณไม่ทำอะไรเลยแล้วคุณก็บอกว่าคุณเสียหายอันนี้พี่ ผมพูดถูกไหมครับ ฮะไม่ใช่เทวดาเลี้ยงครับมันมา 250,000 เทวดาไม่เลี้ยงครับมันออกผลมันก็ออกมาเยอะนะฮะ
พี่พยายามจะสื่อสารว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางด้านทนายของบอสพอลนะคะคุณวิทูลเนี่ยก็พูดถึงประเด็นการเยียวยา ผู้เสียหายโดยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันขอใช้คำว่าเยียวยาของผู้ที่ขายของไม่ได้ ไม่ใช่ผู้เสียหายนะทนายก็ยังยืนยันว่าเขาเป็นคนที่ขายของไม่ได้ทางเราจะเยียวยากลุ่มบุคคลที่เอาเงินก้อนสุดท้ายของตัวเองไปซื้อของมาสต็อกไว้แต่ขายไม่ได้ อันนี้พิจารณาเป็นอันดับแรกในการเยียวยานะคะเนื่องจากคนเหล่านี้อาจจะไม่สามารถประเมินได้ว่าตัวเองเหมาะกับการซื้อแบบ 25,000 บาทหรือ dealer 250,000 บาททางบริษัทจะออกประกาศค่ะแต่มีเงื่อนไขให้คนกลุ่มนี้มาลงชื่อไว้แล้วส่งหลักฐานให้เราเพื่อจะดูว่าบุคคลเหล่านี้เสียหายจริงหรือไม่ซื้อของไปแล้วขายไม่ได้จริงไหมเราก็จะช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เขาใช้คำว่ากลุ่มบุคคลที่เอาเงินก้อนสุดท้ายของตัวเองไปซื้อของมาสต็อกไว้แต่ขายไม่ได้นะคะอันนี้คือกลุ่มแรกที่บอสพอเขาจะเยียวยาคนที่ขายของไม่ได้ นักข่าวเลยถามบอกแต่ตอนนี้ปปง.เขาอายัดเงินบอสพอไป125 ล้านจะเอาเงินที่ไหนมาเยียวยาล่ะ ตัวของทนายวิทูลก็เลยบอกว่าก็บอกตรงๆนะว่าหลังปปง.อายัดเงินไปมันก็มีผลกระทบแต่ก็คงต้องหาทางว่าจะทำยังไงแต่ปปม.ก็บอกว่าอายัดไว้90 วันเพื่อตรวจสอบก็มีความหวังจะได้เงินส่วนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้คนอื่นที่ได้รับความเสียหายมาลงชื่อเอาไว้ก่อนหลังจาก90 วันถ้าได้เงินมาเราจะชดเชยเอาไว้ให้ถามต่อว่าปปง.เนี่ยเขาระบุหรือไม่ว่ามีการยักย้ายถ่ายเทผิดปกติจึงต้องอายัดเอาไว้ก่อนคุณวิทูลบอกว่าอันนี้ไม่ทราบแต่เท่าที่อ่านในคำสั่งก็ไม่มีแบบนั้นก็คิดว่าคงอายัดไว้ตรวจสอบก่อนก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของปปง.ตนเองไม่ขอก้าวล่วงอะไรก็เลยถามต่อนะคะว่าทางบอสพอว่ายังไงบ้างหลังถูกอายัดเงินไปคุณวิทูลบอกว่าได้เจอกันก็พูดไม่ออกค่ะ
ผมเดี๋ยวก็พูดตรงๆก็กระทบพูดตรงๆก็กระทบแต่เดี๋ยวจะต้องหาทางเพื่อที่ว่าจะทำให้ทรัพย์สินส่วนนี้จ่ายได้เขาปปงยึดทรัพย์ไว้90 วันผมก็ มีความหวังว่าโอเคลงชื่อไว้ก่อนอีก90 วันเราได้ของคือได้รับทรัพยากรกลับคืนมาอาจจะใช้ช่วงนั้นจ่ายใครก็ได้ฮะ
มีคำสั่งปปงมาคุณพอว่าไงบ้างครับ
เมื่อวานเจอกันก็พูดไม่ออก <laughs> พูดไม่ออกครับก็ดูผม ก็ทำงานของผมเขาก็พูดไม่ออกเขาก็พูดไม่ออกเขาก็ ไม่ได้คุยอะไรกันไม่ได้คุยอะไรกันรายละเอียดครับ
เมื่อสอบถามนะครับว่ามีรายชื่อนักการเมืองอักษรย่อทอทงเกี่ยวข้องอย่างไรนายวิทูลบอกนะครับว่าตนไม่ทราบเห็นนายธเนศวงศาออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทซึ่งทอทงไม่น่าจะเป็นนักการเมืองซึ่งตนเป็นทีมกฎหมายก็ไม่เคยเห็นนักการเมืองเข้ามาวุ่นวายเมื่อถามนะครับว่าดาราต้องร่วมรับผิดชอบด้วยหรือไม่นายวิทูลบอกนะครับว่าบอสพอลน่าจะรับผิดชอบเองส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถดำเนินคดีกับดาราได้หรือไม่อยู่ที่การพิจารณาของตำรวจเมื่อสอบถามนะครับว่าบอสพอลเนี่ยเคยโพสต์ Facebook ให้ลบคลิปไม่อย่างนั้นจะฟ้องบอสพอลได้กำชับเรื่องนี้อย่างไรบ้างทนายวิทูลบอกนะครับว่าไม่มีและไม่รู้ว่าบอสพอลเนี่ยโพสต์อย่างไรน่าจะเกิดความเครียดตอนนั้นแต่ตอนหลังเห็นว่าลบไปแล้วคงไม่มีการฟ้องร้องสื่อมวลชนจะไปฟ้องสื่อทำไมไม่มีประโยชน์อย่างไรก็ตามยอมรับนะครับว่าบอสพอลเจอปัญหาขนาดนี้ก็ต้องมีความเครียดหากถามนะครับว่าบอสพอลเตรียมสู้คดีเอาไว้อย่างไรบ้างยังบอกไม่ได้ต้องรอดูข้อกล่าวหายังไม่สามารถพูดอะไรได้ในตอนนี้เมื่อถามนะครับว่าแล้วหลังจากนี้ธุรกิจจะเดินหน้าต่อได้ใช่หรือไม่ทนายวิทูลบอกนะครับว่าตนสงสารตัวแทนคนที่ขายของได้เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าธุรกิจนี้ยังเดินหน้าต่อไปได้แต่รูปแบบธุรกิจที่บอสพอพูดในรายการก็คือตัวแทนใหม่จะไม่รับเมื่อถามถึงการเยียวยากรณีผู้เสียชีวิตทนายวิทูลก็บอกนะครับว่าคงมีการติดต่อประสานงานเพื่อช่วยเหลือกันแล้วครับ
ไอชื่อธงเหรอ ไม่ผมไม่ทราบ แต่มีที่ออกมาว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทอะ ไอชื่อคุณธเนศอะไรที่เขาไปหาทนายไปหาใครนะทนายเดชาเห็นทนายเดชาเขาโพสต์ Facebook เนาะก็มีแค่นั้นก็ไม่น่าจะเป็นทอธงเป็นนักการเมืองครับเพราะนั้นผมไม่ทราบเป็นนักการเมืองหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ว่าบอสพอบอกว่าจะบอกให้สื่อลบคลิปเสียงที่หลุดมาไม่งั้นจะฟ้องนี่ตอนนี้บอสพอได้กำชับว่าจะเตรียมฟ้องใครยังครับ
ครับ ไม่มีไม่ใช่ผมอ่ะไม่ใช่ผมอ่ะผมรู้นะผมวันนั้นผมไม่รู้ว่าโพสต์ไม่รู้ว่ายังไงนะตอนนั้นน่าจะเครียดบ้างลบโพสต์ไปแล้วนี่
ครับ
ลบไปแล้วใช่ไหม
ก็คือไม่ฟ้อง
ไม่ ผมจะฟ้องสื่อทำไมไม่ได้ประโยชน์
คุณผู้ชมค่ะภาพขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆที่ กองปราบนะคะ นักข่าวพยายามตรวจสอบว่าเป็นใคร มีการดึงหมวกนะเพื่อจะดูหน้าว่าเอ๊ะใครล่ะบอสใครอันนี้คือบอสอะไรบอสชื่ออะไร แต่ก็ไม่เห็นหน้านะเขาก้มหน้าก้มตาคุณผู้ชม ตอนนี้เข้าไปแล้ว นี่คือบรรยากาศล่าสุด ที่กองปราบปรามแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแซมยุรนันท์หรือว่าบอสแซม เดินทางไปถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เดินทางไปถึงที่กองปราบไปที่เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคือบอสอะไรแต่ต้องอยู่ ใน 18 รายชื่อที่ถูกออกหมายจับนั่นแหละ
ครับ เนี่ยคือข่าวจนถึงตอนนี้ 18:30 น.
ค่ะ
บอสกันเนี่ยนะครับยังไม่ถูกจับนะ
ใช่
ก็เลยสงสัยที่ผมไม่สงสัยนะคนอ่านข่าวนะครับว่าบอสกันเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนเพราะตามรายงานบอกว่าบอสมินเนี่ยอันนี้ถูกควบคุมตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
บอสแซมก็ถูกควบคุมตัวแล้วแล้วบอสกันไปอยู่ที่ไหนรอติดตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ค่ะ